สวัสดีค่ะนักศึกษาใหม่ทุกท่าน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกวิทยาเขตบางพระ ขอต้อนรับนักศึกษาทุกคนเข้าสู่รั้วราชมงคลตะวันออกบางพระแห่งนี้นะคะ ที่อันเป็นแหล่งวิชาความรู้ ทางสถาบันได้เตรียมทั้งอาจารย์ผู้มีความรู้ความชำนาญในการสอน เตรียมในเรื่องของความพร้อมทางด้านห้องเรียน อุปกรณ์การเรียน และห้องปฏิบัติการไว้ให้กับนักศึกษาทุกสาขาทุกคณะนะคะ ในส่วนของกิจกรรมนักศึกษาทางสโมสรนักศึกษาได้วางแผนในเรื่องของการพัฒนาความสามารถพัฒนาศักยภาพของนักศึกษาใหม่ทุกคนไว้ให้กับนักศึกษาได้รับความสะดวกสบาย ได้รับการพัฒนาตัวในหลาย ๆ เรื่องนะคะ ครบทุกด้านที่นักศึกษาควรจะได้รับ การมาเล่าเรียนที่ราชมงคลตะวันออกวิทยาเขตบางพระ ตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไป ขอให้นักศึกษามีความพยายาม มีความใส่ใจในการศึกษาเล่าเรียน มีในส่วนของ อิทธิบาทสี่นะคะ ฉันทะก็คือมีความรัก มีความสนใจเรียน วิริยะคือมีความขยันหมั่นเพียร จิตตะคือมีความมุ่งมั่น วิมังสาก็คือในเรื่องของการพิจารณาไตร่ตรอง ถึงวิชาที่อาจารย์สอนนำมาคิดนำมาวิเคราะห์สังเคราะห์และจดจำนำมาใช้ได้นะคะ นี่คือสิ่งที่ทางมหาวิทยาลัยมุ่งหวังให้นักศึกษาทุกคนใช้ชีวิตที่นี่อย่างมีความสุข มีปัญญา นะคะ อาจารย์ขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขประสบความสำเร็จ และมีความสะดวกสบายในการเข้ามาเล่าเรียนที่ราชมงคลตะวันออกวิทยาเขตบางพระค่ะ สวัสดีค่ะ